สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ บ้านของผมนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ สถานการณ์น้ำวันนี้นะครับ เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กันยานะครับ ปล่อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ คราวที่แล้วที่ผมเคยอัปเดตไปเมื่อวันที่หนึ่งกันยานะ ตอนนั้นปล่อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ตอนน้ำสุโขทัยรอบแรกนะ ยังน้ำยังไม่เข้าตรงนี้นะครับเนี่ย วันนี้ปล่อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็ทางบ้านเรานะ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ถ้าระดับน้ำปล่อย สองพัน นะครับ เราจะเก็บของนะครับ ยกขึ้นที่สูงนะครับ แต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการเฝ้าระวังนะ ปล่อย สองพัน นะครับ สิงห์บุรีอ่างทองนะครับ อยุธยานี่คือเริ่มท่วมเลยนะครับ ที่บ้านน้ำจะเริ่มเข้านี่เลยนะ ปกติเราจะเอาตอนถ้าไม่มีเขื่อนนะ น้ำจะอยู่ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับนี่ ดูระดับน้ำปี หกห้า นะครับ หกห้า จะสูงกว่า ห้าสี่ นะครับ ห้า เซนติเมตรนะฮะ เฉพาะที่สิงห์บุรีนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่บังคับน้ำนะครับ ถามว่ายังน่าห่วงไหม ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเฝ้าระวังนะครับ ก็น่าห่วงอยู่นะครับ แต่ถ้าจะสังเกตจากเขื่อนนะครับเนี่ย เกือบสามเมตรนะครับ สองเมตรกว่าเกือบสามเมตรนะ เขื่อนนี้สูงมากนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ พวกที่อยู่ภาคกลางตอนล่างนะ อันนี้จากประสบการณ์ตรงของเรานะครับ ที่เราเจอน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำนะ นี่ครับ ถ้าปล่อย สองพัน ขึ้นไปเก็บของได้เลยนะครับ เชื่อผม ตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เขื่อนเสร็จไม่ทันแน่ๆ ปีนี้นะครับ ปีหน้าสิงห์บุรีรอดนะครับ แต่ปีนี้ ตัวใครตัวมันนะครับ อันนี้เขาจะทำเป็นบ่อสูบน้ำนะครับ ที่เว้นเว้นช่องไว้นะ เป็นบ่อสูบน้ำออกเจ้าพระยานะครับ ถ้าเข้าถ้าน้ำท่วมขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะแรงมากนะ จะเข้าไปทางนี้เลย ก็มาอัปเดตนะครับ สถานการณ์น้ำที่จังหวัดสิงห์บุรีตอนนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนการเฝ้าระวังนะ ถามว่า <laughs> ก็ยังไม่น่ากลัวนะ ถ้าปล่อย สองพัน ขึ้นไปครับ เตรียมตัวเก็บของนะครับ เจ้าอวยพรนะครับ